สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เป็นของเพื่อนๆที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุนทุกคนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ เมษาก็เป็นสงกรานต์บ้านเรานั่นเองนะคะ Happy New Year สำหรับคนไทยทุกคนนะคะ ขอให้คุณจงมีความสุขรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคน โดยเฉพาะสุขภาพนะคะ ให้ดูแลตัวเอง แล้วก็สุขภาพปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เอาล่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ถ้าคุณอยากจะเช็คลัคนาราศีไปดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมถุนนะ เป็นชาวธาตุลม คนที่เกิดในราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ เมถุนจะเป็นคนที่เป็นราศีแห่งนักปราชญ์นะคะ หรือเป็นคนที่แบบชอบใฝ่รู้ใฝ่เรียน God's Messenger นะคะ เกิดมาเพื่อเรียนรู้บ้าการเรียนนะคะ ปรับตัวเร็วคล่องแคล่ว <laughs> ปรับเปลี่ยนอะไรรวดเร็วนะคะ คิดเร็วอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เป็นราศีที่ฉลาดด้วย ฉลาดมากๆเลยนะคะ คือเก่งอะเมถุน อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะเมถุนนะคะ นะ The Hermit เลย ชาวเมถุนได้ The Hermit 4ถ้วย 10 ดาบ แล้วก็ King of Swords King of Wands 5ถ้วย 8ถ้วย 8เหรียญ Nine of Wands Page of Wands Energy ของคุณน่าจะโดดเด่นไปการเรียนจริงๆ <laughs> เลยค่ะ การเรียนการศึกษาอะไรบางอย่างนะในเดือนนี้ โอเค ขอดูอีก3ใบเพิ่มเติมนะ 2ดาบ Page of Pentacles The High Priestess ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศ1ใบนะคะ เหมือน energy ของคุณนะเดือนนี้จะไปเกี่ยวข้องกับในลักษณะของนักปราชญ์หรือว่าเกี่ยวข้องกับ การพัฒนาจิตวิญญาณอะไรไปซะอย่างเงี้ย joy คุณจะมีความสุขกับการเรียนรู้การจอยในสิ่งที่คุณทำแล้วล่ะในเดือนนี้จะค้นพบตัวตนของตัวเองว่า คุณมาถูกทางหรือเปล่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะคะ ไพ่ตก โอเค The Hermit นะคะ The Hermit คืออะไร The Hermit คือการศึกษา นะคะไพ่แห่งผู้รู้ไพ่แห่ง ฤาษีอ่ะไพ่ฤาษีนะคะ เดือนนี้ เหมือนชาวเมถุนนะคะ มีดาวเสาร์เข้าไปอยู่ใน ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในบ้านของคุณหลังที่9นะคะคือราศีเมถุนน่ะ จนถึงวันที่1กรกฎาคมเลยคุณจะมีความเป็นอยากจะศึกษาธรรมะอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณศาสตร์นักปรัชญาหรือกฎแห่งแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะไพ่ใบนี้เกิดขึ้น หมายถึงช่วงเวลาแห่งการสันโดษการเก็บตัวตรึกตรองนะคะหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในอดีตใช้เวลาที่มีอยู่โดยลำพังพินิจพิเคราะห์ต้นสายปลายเหตุอะไรบางอย่างแล้วก็ออกมากับคำตอบนะคะอย่างเช่นตะเกียงที่เขาถือไว้ในมือนั่นแหละอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการโดดเดี่ยวนะคะแต่ ก็มีความสุขที่จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตในขณะที่ช่วงเวลา อื่นๆเจ้าชะตาไม่สามารถเข้าถึงได้ไพ่ใบนี้ดีมากนะ ถ้าเจ้าชะตาอยู่ในช่วงของการศึกษาหาความรู้ นะคะหรือต้องการที่จะสงบชีวิตจะเป็นหรือแม้กระทั่งการที่ ต้องการ ความช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะหรือในลักษณะของผู้รู้จะเข้ามาอย่างเช่นครูบาอาจารย์หรือผู้แนะนำแนวทางชีวิตให้แก่คุณนั่นเองถ้าคุณกำลังหาคำตอบนะคะตะเกียงนั้นกำลังมาตะเกียงแห่งแสงสว่างนะคะหรือจะพบคน จะได้พบพานคนในลักษณะดังกล่าวก็ได้หรือคุณเองจะเป็นอย่างเช่นที่กล่าวมานะคะ ฤาษีผู้ใช้แสงสว่างแห่งการนำทางชีวิตนะโดยเฉพาะ เป็น ลัคนาราศีของคุณนักปราชญ์อยู่แล้วแล้วคุณก็เหมือนมี energy ที่อยากจะเรียนอะไรบางอย่างด้วยในช่วงนี้นะคะจนถึงนู่นกรกฎาเลยคุณอาจจะซุ่มตัวเองทำอะไรอยู่พัฒนาตัวเองอยู่ศักยภาพชีวิตพัฒนาระดับจิตวิญญาณนะคะอยากจะไปนั่งสมาธิอยากจะไปศึกษาศาสตร์นวัตกรรมต่างๆนานาศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ ศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับพวกจิตวิญญาณพัฒนาทางจิตวิญญาณ วรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยวรรณกรรมเกี่ยวกับศาสตร์ที่ลึกลับไปสักหน่อยนึงอ่ะนะคะ ในลักษณะนี้ ทีเนี้ย จะส่งผลดีมากสำหรับใครที่กำลังศึกษาอยู่อย่างที่บอกมาหรือนักศึกษาระดับวิทยาลัยไปนะคะเหมือนคุณจะศึกษาได้แบบเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นหรือใครที่มีในลักษณะของคุณกำลังที่จะศึกษาปรัชญา มีความเชื่อทางศาสนานะคะสิ่งที่คุณเชื่อ ส่วนใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณจะค้นพบความเชื่อของคุณในช่วงนี้แหละในช่วง2 เดือน 3 เดือนนี้แหละนะคะ อย่างที่บอกนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่โดดเดี่ยว บ้างนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวบ้าง แต่ว่าคุณจะออกมากับความสำเร็จนะ สุขภาพเดี๋ยวพี่พึ่งเอาการงานก่อนแล้วกันการงานนะคะบางคนอาจจะมีการไปศึกษาหาความรู้ต่อในบางศาสตร์บางแขนงที่จะมาพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการทำงานนะคะคุณอาจจะไปศึกษาในเรื่องของเทคนิคเทคโนโลยีเพิ่มเติมหรือศาสตร์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาการงานการเงินของเขาของคุณน่ะนะคะให้เข้ามาคุณอาจจะมีอะไรให้เลือกให้ทำให้คิดหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ เนาะเหมือนคุณกำลังหาคำตอบอยู่หรือว่าคุณพินิจพิจารณาอยู่นั่นเองนะคะแต่มันเป็นไพ่แห่งการที่ต้องตัดสินใจต้องเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นให้ใช้อินเซนส์ของตัวเองนะคะจิต คุณจะมีเซนส์คุณจะมีลางสังหรณ์คุณจะมีอะไรมา guideline คุณในเดือนนี้นะคะที่จะเลือกทางเดินของชีวิตให้ตัวเองหรือว่าเลือกอะไรบางอย่างแต่ขอบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะเลือกคืออะไร นะคะ อย่าวิตกกังวลให้มากไปนะคะ ทีนี้ การงานคุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่มี passion มากๆนะคะหรือบางคนกำลังคิดไอเดียอยากจะทำนั่นทำนี่หรือว่าการลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในลักษณะนี้ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณก็มีโอกาสเข้ามานะแต่ไม่รู้ว่าคุณจะคว้าไว้หรือเปล่าถ้าพูดถึงการงานนะคะใครที่ทำงานประจำนะคะคุณก็ยังไปได้ดีแต่สุขภาพของคุณไม่ดีนะ สุขภาพของคุณไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่เดือนนี้ช่วงปลายเดือนสุขภาพถึงจะดีขึ้นนะคะ มันจะได้รับการเยียวยานะ งาน ทีนี้ การเงินนะคะเป็นเดือนที่ การเงินของคุณจะดีนะคะการเงินของคุณจะดีมากๆคุณจะมีความสุขในเรื่องของการเงินนะเพราะ8เหรียญแล้วก็ Page of Pentacle เกิดขึ้นนะคะการเงินแต่ว่าถ้าใครนะคะ ในช่วงนี้การทำงานหรืออะไรก็ตามคุณน่าจะได้หยุดพักผ่อนในช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนไป refresh energy ของตัวเองนะคะเพื่อที่จะ นำคุณไปสู่ทิศทางใหม่นะคะในเดือนพฤษภาน่ะ จะเป็นเดือนแห่งจิตวิญญาณเต็มๆดังนั้นในเดือนเมษาคุณอาจจะไปพักผ่อนคุณอาจจะไปสงบไปทำอะไรบางอย่างเพื่อ enjoy ชีวิตของตัวเองเพื่อแบบว่าเติม energy เติมพลังงานให้ตัวเองจากบางคนนะคะอาจจะเคยเจออะไรมาหนักๆอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้แบบว่าเข้าสู่การเริ่มต้นศึกษาอย่างจริงจังนะคะในเดือนพฤษภาเดือนเมษาอาจจะพักผ่อนบ้างเติม energy ชาร์จแบตอย่างเงี้ยนะ หรือว่าซุ่มทำอะไรบางอย่างแต่ในเดือนพฤษภาคุณจะลุยเต็มที่นะ เหมือนว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบว่า ไปชาร์จพลังก็ได้นะคะเนี่ยคุณหมดพลังนะคะ สุขภาพไม่ค่อยโอเคหรือว่าเป็นเหนื่อยๆล้าๆบางท่านนะผิดหวังอะไรมาบางอย่างนะคะแต่มันเป็นเดือนที่คุณมี passion แล้วคุณตั้งใจมุ่งหวังมากๆกับสิ่งที่คุณทำคุณอยากจะพัฒนาไปให้มันถึงระดับที่แบบเต็มที่เลยอย่างนี้นะ บางคนนะคะอาจจะอยากที่จะไปแบบว่าใช้ช่วงเวลาไปทำสมาธิไปนั่งสมาธิหรือว่าไปแบบเข้าวัดเข้าวาหรือศึกษาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการฝึกฝนฝึกสมาธิฝึกจักระอะไรไปอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ ในช่วงประมาณวันที่ 24 ถึง 26 เมษายนนะคะจะเป็นช่วงที่เหมือนดาวดวงอาทิตย์เดินทางเข้าสู่เดินทางกับดาวยูเรนัสนะ คือเราจะมีความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ ความคิดที่สร้างสรรค์บวกความคิดที่ดั้งเดิมบวกกับเทคโนโลยีอะไรบางอย่างทำให้เราประติดประต่อความคิดอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะทำให้คุณแบบกำเนิดความคิดไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงนี้นะ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะเดี๋ยวนะ นอกจากคุณจะพักผ่อนแล้วนะคะในเรื่องของ ใช้ช่วงเวลาพักผ่อนแล้วหลังๆมานอกจากชาร์จแบตแล้วคุณจะมีไฟเพิ่มมากขึ้นพูดถึงในเรื่องของการงานเพราะ energy เราบางคนอ่อนแบบ ไม่มีพลังบางคนล้มป่วยเจ็บป่วยบางคนสูญเสียเสียอกเสียใจหรือทำอะไรมาบางอย่างนะคะที่มันเป็นความผิดพลาดในอดีตเราไม่สามารถกลับไปแก้ได้แต่คุณยังนั่งนึกถึงอดีตอยู่เลยนะคะคุณยังไม่คว้าเอาโอกาสใหม่ที่เข้ามาในปัจจุบันดังนั้นนะคะพยายามที่จะ clear up your mind หรือว่าปลดปล่อยเรื่องราวเก่าๆไป นะ พอพูดถึงในลักษณะของแบบความรักบ้างนะคะสุขภาพไปแล้วงานไปแล้วเงินไปแล้ว ความรัก อาจจะเป็นเดือนที่ ความรักก็ไปได้เป็นเหมือนปกติเหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรที่มัน เข้ามาแต่ว่าบางคู่เท่านั้นนะที่เหมือนความรักมาถึงทางตันที่แบบถูกแทงข้างหลังแบบโดนเทสุดๆต้องตัดสินใจที่จะ move on ตัวเองไปข้างหน้าไปอย่างเงี้ย เหมือนเราไม่สามารถที่จะเลือกได้บางทีก็เลือกไม่ถูกบางคนแบบรู้สึกว่าเขาทิ้งเราไปแล้วเราก็ยังแบบยังจมนอนจมกับความผิดความเจ็บอยู่เลยอย่างนี้นะคะ นะยังไม่อยากจะรับอะไรใหม่ๆเข้ามานะบางคนยังแบบอยากจะสันโดษอยู่ยังอยากจะทำใจอยากปลีกวิเวกอย่างนี้ก็มีแต่บางคนมีไพ่แห่งทางเลือกเข้ามานะคะการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เหมือนการตัดสินใจของคุณควรจะมีไกด์ไลน์คุณจะมีใครสักคนมานำทางชีวิตให้คุณไม่ว่าจะเป็นตัดสินใจในด้านใดก็ตามนะคะเหมือนเราจะไปได้ถูกทางดังนั้นอย่าวิตกกังวลนะคะบางคนจะพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนการศึกษาหรือแม้แต่ความสัมพันธ์คุณสามารถพัฒนาไปได้อย่างราบรื่นนะคะบางคนที่ไม่มีปัญหาส่วนคนที่มีปัญหานะคะเหมือนถึงเวลาที่ต้องเลือกต้องจัดการคุณก็จะต้องเคลียร์ตรงนี้แต่ส่วนความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนโสดคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคุณจะมีเสน่ห์มากๆแล้วคุณจะจอยตัวเองคุณจะแบบว่ามีความ intense คุณจะ มีความสุขใครที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะจะรู้สึกว่าผูกพันเป็นพิเศษโดยเฉพาะชาวธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟนะคะในลักษณะนี้คุณอาจจะได้พบเขานะคะผ่านอะไร ผ่านการเรียนอย่างนี้หรือว่าผ่านการทำงานก็ได้นะคะ มาดู ให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณนะคะในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรหรือจะเลือกทิศทางไหนให้เชื่อมั่นในเซนส์คุณจะมีเซนส์ลางสังหรณ์อะไรบางอย่างโดดเด่นเลยตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาเลยแหละนะคะ ทีนี้ I am open opportunity for the person grow คุณจะต้องเปิดใจที่จะ grow up เปิดใจที่จะเติบโตไปข้างหน้าไม่ว่าสิ่งใดที่คุณกำลังจะทำบางทีเป็นแค่ อะไรที่คุณคิดแต่คุณยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการงานหรือธุรกิจบางอย่างนะคะมันเป็นการคิดแต่เรายังไม่ลงมือทำก็มีนะคะแต่คุณจะเปิดใจเพื่ออะไรที่ดีๆที่จะโตไปข้างหน้าแล้วแหละนะคะ สองดาบมาบอกว่าอะไรจักรวาลบอกอะไรกับสองดาบเอ่ย สองดาบนะคะ whatever I desire I trust in the income นะคะ the income ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะคุณเชื่อในสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะเชื่อไว้ก่อนมองภาพเห็นว่ามันดีไว้ก่อนนะคะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเองนะเอาล่ะมาขอดูไพ่ความรักนะให้ชาวเมถุนในเดือนนี้ด้วยเป็นยังไงบ้าง ความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอกนะ เป็นเดือนที่คุณจะต้อง enjoy พักผ่อนด้วยนะคะ The Devil ความรักบางคนยังมีรักซ้อน รักที่ทำร้ายกัน ทำอะไรลับหลังเห็นแก่ตัวหรือไม่ยอมปลดปล่อยกันและกัน Leave it behind ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแทบทุกราศีเลย <laughs> นะคะ ทิ้งมันไว้ข้างหลัง อะไรที่มันเป็นปมที่ไม่ดีที่มันเป็นความทรงจำที่ไม่ดีหรือทำให้เรารู้สึกว่าย่ำอยู่กับที่นะคะ UNCONDITIONAL LOVE นะ บางคนเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้พบเจอใครที่ไม่มีเงื่อนไข หรือว่าความรักที่คุณมีกับใครสักคนน่ะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณคิดถึงเขาคนนี้มากๆ ไม่สามารถตัดเขาออกจากหัวคุณได้เลย คิดถึงอยู่ตลอดเวลา เป็นใครที่มีความผูกพันทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟโดดเด่นนะคะ โอเค ส่วนคลิปความรักก็จะเป็นอีกต่างหากที่ลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น general ทั่วไปนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆตลอดทั้งเดือนเมษายนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ